รายวิชาอาเซียนศึกษา บทที่ หนึ่ง พัฒนาการของอาเซียน ความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับประเทศนอกอาเซียน ความสัมพันธ์อาเซียนกับประเทศคู่เจรจา อาเซียนมุ่งเน้นความร่วมมือภายนอก โดยมีความสัมพันธ์กับประเทศคู่เจรจา หรือ Dialogue Partner สิบ ประเทศ คือ ออสเตรเลีย แคนาดา จีน อินเดีย ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ สาธารณรัฐเกาหลี รัสเซีย สหรัฐ และสหภาพยุโรป และกับสหประชาชาติเพื่อทำให้เกิดสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศในภูมิภาคที่เอื้ออำนวยต่อกระบวนการสร้างประชาคมอาเซียน ความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นหรืออาเซียนญี่ปุ่น อาเซียนและญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์กันมายาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก แต่ญี่ปุ่นเป็นประเทศคู่เจรจาทางการของอาเซียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ความร่วมมือระหว่างอาเซียนญี่ปุ่นครอบคลุมด้านการเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมและการพัฒนา ญี่ปุ่นได้ให้การสนับสนุนการรวมตัวของอาเซียนดังนี้ จัดตั้งกองทุน Japan ASEAN Integration Fund หรือ เจ เอ ไอ เอฟ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จำนวนเงิน เจ็ดจุดห้า พันล้านเยน ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ล้านบาท เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่สุดของกรอบข้อริเริ่มเพื่อการรวมตัวของอาเซียน มีวัตถุประสงค์ลดช่องว่างการพัฒนาในอาเซียน การค้าระหว่างอาเซียนและญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นอันดับสองรองจากสหรัฐ เป็นประเทศผู้ลงทุนรายใหญ่เป็นอันดับที่สองของอาเซียนรองจาก อี ยู โดยญี่ปุ่นลงทุนโดยตรงในอาเซียนเป็นมูลค่า หกจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อาเซียนและญี่ปุ่นได้ร่วมมือกันในด้านต่างๆ ทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รับรอง อาเซียน Japan Joint Declaration for Cooperation to Combat International Terrorism และญี่ปุ่นได้ภาคยานุวัตร Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia โดยเป็นประเทศคู่เจรจาลำดับที่ สี่ ของอาเซียนที่ภาคยานุวัตรหรือ ที เอ ซี ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จะตั้งศูนย์อาเซียนญี่ปุ่นหรืออาเซียน Japan Center เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุงการดำเนินการของศูนย์ ให้เป็นไปตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหรือ Eminent Persons Committee ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมอาเซียน Japan Commemorative Summit ณ กรุงโตเกียวในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีของความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่น มีการลงนาม Tokyo Declaration for Dynamic and Enduring ASEAN-Japan Partnership โดยมี ASEAN Japan Plan of Action มีการลงนามใน Framework for Comprehensive Economic Partnership Between ASEAN and Japan ซึ่งกำหนดให้มีการจัดทำเขตการค้าเสรีอาเซียนญี่ปุ่นแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และยืดหยุ่น สาม ปีสำหรับประเทศสมาชิกใหม่ สนับสนุนการก่อตั้งกองทุน Japanese Scholarship Fund for ASEAN Youth เพื่อส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาบุคลากร สนับสนุนการก่อตั้งกองทุน East Asia Youth Exchange Fund เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนในประเทศ East Asia Summit หรือ อี เอ เอส ญี่ปุ่นเป็นประเทศคู่เจรจาที่ให้ความช่วยเหลือกับอาเซียนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการลดช่องว่างระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนเดิม หก ประเทศและประเทศสมาชิกใหม่ สี่ ประเทศหรือ ซี แอล เอ็ม วี และเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายของการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียน ปัจจุบันปัญหาพลังงานและสิ่งแวดล้อมได้ทวีความสำคัญต่อทั้งภูมิภาคและโลก เนื่องจากได้ส่งผลกระทบไปสู่ประชาชนโดยรวม ทำให้อาเซียนต้องอาศัยความร่วมมือจากญี่ปุ่นในการพัฒนาบุคลากร ถ่ายทอดเทคโนโลยีทั้งในเรื่องพลังงานทดแทน พลังงานสะอาดหรือ Clean Energy และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างน้อยที่สุด โดยเฉพาะการที่ญี่ปุ่นมีนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่พยายามผลักดันให้มีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ครึ่งหนึ่ง จากระดับปัจจุบันภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หรือที่ญี่ปุ่นเรียกข้อเสนอนี้ว่า Cool Earth ห้าสิบ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าญี่ปุ่นมีนโยบายที่สอดคล้องกับพัฒนาการของอาเซียน ความสัมพันธ์อาเซียนจีน ความสัมพันธ์อาเซียนจีนเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้มีการประชุมสุดยอดอาเซียนจีนสมัยพิเศษที่นครหนันหนิง เพื่อฉลองการครบรอบ สิบห้า ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ โดยผู้นำอาเซียนและจีนได้ลงนามในแถลงการร่วมมือว่าด้วยความประชุมสุดยอดอาเซียนจีนสมัยพิเศษ ซึ่งกำหนดยุทธศาสตร์ในการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนสำหรับ สิบห้า ปีข้างหน้า จีนได้ให้การสนับสนุนความร่วมมือของอาเซียนดังนี้ ผู้นำอาเซียนและจีนได้ลงนามในแถลงการร่วมว่าด้วยการประชุมสุดยอดอาเซียนจีนสมัยพิเศษ จีนเป็นประเทศคู่เจรจาประเทศแรกที่ภาคยานุวัตรสนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือแท็กในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ประเทศแรกที่แสดงความพร้อมที่จะลงนามในพิธีสารต่อท้ายสัญญาสนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือ Protocol to the Treaty of Southeast Asia Nuclear Weapon Free Zone เป็นประเทศคู่เจรจาประเทศแรกที่เสนอให้มีการทำความตกลงการค้าเสรีกับอาเซียน โดยทั้งสองฝ่ายได้ลงนามใน อาเซียน China Framework Agreement on Economic Cooperation จัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียนจีนกับประเทศสมาชิกอาเซียนเก่า หก ประเทศให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และกับประเทศสมาชิกอาเซียนใหม่ ซี แอล เอ็ม วี ให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยความตกลงว่าด้วยการค้าสินค้าได้มีการลงนามไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และความตกลงด้านการค้าบริการได้ลงนามไปในเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ การจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียนจีนที่มีประชากรร่วมกันกว่า หนึ่งจุดแปดห้า ล้านคน ที่จะช่วยส่งเสริมให้มีการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจและการค้า และการลงทุนระหว่างกัน การค้าระหว่างอาเซียนและจีนมีมูลค่าประมาณ สองจุดศูนย์สอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ อาเซียนเป็นคู่ค้าอันดับที่สี่ของจีนรองจากสหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น และเป็นตลาดส่งออกอันดับห้าของจีนรองจากสหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกา ฮ่องกง และญี่ปุ่น จีนเป็นแหล่งลงทุนที่สำคัญของอาเซียน โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีมูลค่าการลงทุนเป็นจำนวนเงิน สามจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่การลงทุนของจีนในอาเซียนยังคงอยู่ในระดับต่ำ เมื่อเทียบกับมูลค่าการลงทุนของอาเซียนในจีน อาเซียนจึงพยายามสนับสนุนให้จีนเพิ่มการลงทุนในภูมิภาคให้มากขึ้น อาเซียนและจีนได้กำหนดให้มีความร่วมมือกันใน สิบ สาขาหลักได้แก่ เกษตร เทคโนโลยีสารสนเทศ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การลงทุน การพัฒนาลุ่มน้ำโขง การคมนาคมขนส่ง พลังงาน วัฒนธรรม สาธารณสุข และการท่องเที่ยว และได้บรรจุความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมเป็นสาขาที่ สิบเอ็ด ของความร่วมมือสาขาหลักด้านการพัฒนา อาเซียนและจีนกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาจัดทำบันทึกความเข้าใจ สาม ฉบับได้แก่ บันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดตั้งศูนย์อาเซียนจีนที่กรุงปักกิ่ง บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านทรัพย์สินทางปัญญา บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านสารสนเทศและสื่อสารมวลชน การเจรจาจัดทำความตกลงด้านการลงทุนในด้านคมนาคม ไทยได้ริเริ่มโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่เชื่อมระหว่างอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย กับบ้านห้วยทรายของลาว ซึ่งเป็นการเชื่อมเส้นทางคมนาคมทางบกสู่จีนตอนใต้ การเชื่อมโยงเครือข่ายคมนาคมระหว่างอาเซียนกับจีนตอนใต้นั้น ไทยจะได้รับประโยชน์โดยตรงในการพัฒนาให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากการค้าและการลงทุนที่จะเพิ่มขึ้นตามเส้นทางคมนาคมระหว่างอาเซียนและจีนตอนใต้ได้ จีนมีนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจภายในประเทศให้เข้มแข็ง โดยเฉพาะภาคตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับอาเซียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของการพัฒนาที่อาจส่งผลในเชิงลบต่อเสถียรภาพและความมั่นคงภายในประเทศ เพิ่มพูนความสัมพันธ์กับอาเซียนในทุกๆด้านโดยยึดหลักการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีระหว่างกันหรือ Good Neighborly Relations เป้าหมายของจีนสอดคล้องกับอาเซียนที่ต้องการมีความสัมพันธ์แบบหุ้นส่วนกับมหาอำนาจในภูมิภาค ความสัมพันธ์อาเซียนสหภาพยุโรปหรืออาเซียน European Union ความสัมพันธ์อาเซียนและสหภาพยุโรป มีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน โดยมีสิงคโปร์เป็นตัวกลางในการก่อให้เกิดความสัมพันธ์เนื่องจากสิงคโปร์เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ และมองว่าตนเองจะเสียผลประโยชน์จากการที่อังกฤษเจ้าอาณานิคมของตนเองจะเข้าเป็นสมาชิก อี ยู จึงเสนอให้อาเซียนสร้างความสัมพันธ์กับ อี ยู และการสร้างสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนยุโรปเป็นความสัมพันธ์แบบข้ามขั้ว ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากโดยเฉพาะกับอาเซียนที่มีนโยบายในการสร้างความสัมพันธ์แบบข้ามขั้วกับหลายกลุ่มภูมิภาค เนื่องจากภายในอาเซียนนั้นสามารถสร้างความร่วมมือได้แล้วทั้งเกือบหมด สหภาพยุโรปและได้ให้ความร่วมมือการรวมตัวของอาเซียนดังนี้ จัดประชุมสุดยอดเพื่อฉลองการครบรอบความสัมพันธ์ สามสิบ ปีหรืออาเซียน อี ยู Commemorative Summit โดยยุโรปสนใจจากการเข้าเป็นภาคี ที เอ ซี หรือสนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Treaty of Amity and Cooperation เดินหน้าโครงการ เอฟ ที เอ อาเซียนยุโรป ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับ อี ยู พัฒนาอยู่ในกรอบที่เรียกว่า อาเซียน Asia Europe Meeting ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศอาเซียน สิบ ประเทศบวกจีนเกาหลีญี่ปุ่นและรวมกับประเทศ อี ยู ทั้งหมด ความสนใจของ อี ยู ที่มีต่ออาเซียนเกิดจากการเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็วของอาเซียนในศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ความสัมพันธ์ของ อี ยู กับอาเซียน เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์จากความสัมพันธ์แบบผู้ให้และผู้รับมาเป็นความสัมพันธ์แบบเท่าๆกัน อย่างไรก็ตามประเด็นที่เป็นการบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับ อี ยู ก็คือ การที่อาเซียนรับพม่าเข้ามาเป็นสมาชิก ทำให้ อี ยู ประท้วงโดยการไม่เข้าร่วมเจรจาในที่ประชุมของอาเซียนในระยะหนึ่ง การบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับ อี ยู ก็คือ เนื่องจากว่า อี ยู มองว่าพม่ามีปัญหาประชาธิปไตยและการละเมิดสิทธิมนุษยชน ความร่วมมือระหว่าง อี ยู กับอาเซียนในปัจจุบัน มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการค้าต่อกันและคานอำนาจกับสหรัฐอเมริกา